สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพประสาททะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมบุญสร้างบารมี สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับ หรือ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไป แอดเพื่อนกดติดตามกันได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วย นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเหรียญหลวงพ่อ ที่ปลุกเสกได้อย่างเข้มขลัง นะครับเนื่องจากเหรียญณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ที่หลวงพ่อท่านโด่งดังในปี 63 นะครับแล้วก็ทั้งที่ก่อนหน้านั้น แล้วก็จนถึงปัจจุบัน นะครับมีด้วยกันมากมายหลายรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นที่ผมจะนำเสนอนี่ก็จะเป็นรุ่นเหรียญเสมาพรมงคลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่มีการ เปิดให้สั่งจองเมื่อปลาย ปี 63 นะครับ แล้วก็ปลุกเสก นะครับแล้วเสร็จ ในวันที่ 27 มีนาคม 64 นะครับแล้วก็รับวัตถุมงคล ซึ่งรุ่นนี้นี่ เราจะมีมาแบ่งปันแบบยกลังเท่านั้นนะครับ ซึ่งสายที่ชอบไลฟ์สดขายหรือว่า จะนำไปเปิด ลุ้นต่างๆเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราเปิด แบ่งในราคาที่เบามากๆนะครับ ผู้ที่สร้างเนี่ยเป็นอดีตอัยการจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งท่านผู้นี้นี่ ได้สร้างพระแล้วก็ถวาย วัดห้วยด้วนนะครับให้ทางวัดเนี่ยนำไป นะครับจำหน่ายเพื่อนำ ปัจจัยไปสร้างวัดก็หลายรุ่นนะครับ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไม่ได้สนใจเซียน แล้วก็ ไม่สนใจผลกำไรนะครับ ดังนั้นนี่รุ่นนี้นี่พอจะมีแบ่งปันอยู่ นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหมดแล้วก็คือหมดเลย ดังนั้นนี่รูปแบบที่ออกมาถือว่า สวยงามมาก ในหนึ่งลังเนี่ยนะครับการันตีเนื้อเงินลงยา2เหรียญนะครับ ใครที่สนใจนะครับลองทักสอบถามมาได้นะครับ เป็นราคาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไป ออกต่อหรือทำกำไรเนี่ยได้แน่นอนนะครับ มี ภาพ พิธีปลุกเสกต่างๆเนี่ย เป็นหลักฐานยืนยันอยู่แล้วนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ได้ผ่านการปลุกเสกแล้วก็จัดสร้างได้อย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นท่านที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน